ep2 บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจตุโลกา กัมภีรักขกาสมุทธาภูทุงคังคาสะพัมมะชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละคนละนิสัยนิรันสายเสนะเมรุราชพลชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปสาจพุตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทานนะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจัมปทินาคะกุลาคันทอก ชัยยะชัยยะคัจคนนตุลง สุกาละภุชง สีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลี ปุณสุทธีนรคี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตเตสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรายาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักเสสุระพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทัคนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหัตตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมหามเหสุโลหโลหลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรูหโควิรูปโขจันทิมะระวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมาโร ทะตะระหะโก อัฏฐารสะมหาเทวา สิทธิตาปสาอาทโย อสิโนสาวกาสพเพชัยยะมาโร ภวันตุเต ชัยยธัมโมจะสังโฆจะสทาปาโลชัยยะกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสีลมโตอายังมรสะจัปปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทาพัมมะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสีลมโตอายังมรสะจัปปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสีลมโตอายังมรสะจัปปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสีลมโตอายังมรสะจัปปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทาสุปันทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสีลมโตอายังมรสะจัปปะปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสีละมะโตอะยังมะระสะจะปะเปมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชยสทา สัพพัมมะคณามเหสิโน ชัยยันโตโพธิยามุเลสะยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชัยมังคะเลอัปปราทิสังกาเลสีเสปัตตวีโภคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธนังอัปปะปัตโตปโมทติตุนักขตังสุมัคคลังสุปปาทัง สุหุทิทังสุหโนสุมุหุโตจะสุทิทังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะพาพันตันเถปทักขิเนตัตเทรัฏฐาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิตุนันตุโพโตเยทวาอัสเวงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพทาสัตตนังรักขันตุ ยินาสาสนังยากาจิปัตถนาเตสัง สัพเพปุเรตุมโนรัฏฐายุคกาเลป สันสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปะทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาระหันตุยะถาหารัง บทสวดธัมมนิยามสุตตกัง เอวันเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเตตะวะเนอนาคปิรัตถะอาระเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสักขาราอนิจจติ ตังคถาคโตอะภิสัมพุทธติอภิสเมติอ ภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิระรติวิชชติอุตานีกโรติสัพเพสักขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวคตาคตานังอนุปทาวาคตาคตานังทิตาวะถาถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสักขาราทุกจาติตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอจิคติเสเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิระรติวิชชติอุทานีกโรติ สัพเพสักขาราทุกชาติอุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติ อภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิระรติวิชชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอะธัมมโวจะภควาอัฏฐามนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตังวานาคเมยะ นัปปตังกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปมาณัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัสสะตตาวิปัสสสิ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามโนรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอแงไม่ข้องแคลงควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชะนามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้แม้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาราตาปิงอโหรัตมาติตัง ตังเวภัตตกรัตโตสันโตอติคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของของเรา ว่าตัวตนของเรา อุทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน <coughs> อวสังมยามริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณังปริโยสานัง <coughs> เมชีวิตัง ชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปชิตวานิรุฑันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบสงัดสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเสเร ที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเหถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกัญจิ ยังกัญจิสุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังบุญญโนอนุโมทันตุ ตุนันตุโพโตเยทาวาอาสมิงฐาเนอธิกตาชีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ ญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมิตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุพิชิตาโสถิงกโลเตถะวิหามัทะเลเถราจะมัทธา นวกาจะภิกขโวสลามิกาทาธนาปฏิอุสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจะสัมภวาเสสังยชาตาอัทโวปตาติกา นิตยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสักขยังถาตุจิรังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสัมมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสมาปุญเญยมะธัมเมอริยปเวติเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปะนิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปะวะสตุวุฒิงภาวยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานังมาตาปิตาจะอัชฌกังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขตุสัพพทา เทวดาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอาเมหิสัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังทันทตุสัทธายะสีลังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัญจตุเทวตาคตาสุมงคลคาถาโหนตุสัพพังสุภังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพาพุท สัพพาพุทธานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุภังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุภังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโหนติโหนตุนิรันตรัง สัพพา สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขันพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสวงคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้คลาดแคล้วปลอดภัยทุกโรค ปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ